สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้ถึงคิวดูดวงของชาวราศีเมษแล้วนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยานะคะ ไปจนถึง สามสิบธันวาสองห้าหกห้าเลย สี่เดือนเลยนะ ดูยาว ที่ดูเนี่ยเราจะดูเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อชาวราศีเมษนะคะ ได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะคะ จาก มฤตยูย้าย จะมีทั้งเรื่องดี คือเวลาที่มฤตยูย้ายเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องดีนะคะ แล้วก็เรื่องไม่ดี คือถามว่าจะเรื่องไม่ดีไหม มันอาจจะมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ดูจากไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษแล้วเนี่ย อืม น่าจะเป็นในเรื่องของคนเก่าๆ คนรักเก่า เพื่อนร่วมงานเก่า อ่า หรือว่าคนเก่าๆ ได้พบเจอเพื่อนที่แบบห่างไกลมานานอะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะนำความโชคดีมาให้ ความปัง ความอะไร หรือว่าคุณอาจจะรอเงินอะไรบางคนนะคะ ที่จะทำให้พลิกฟื้นเกี่ยวเรื่องของชีวิตของคุณนะคะ ไปในทางที่ดี เพราะอะไรรู้ไหม ไพ่ Six of Cups นะคะ ก็เป็นไพ่ที่มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ มันจะมีอะไรที่มันดีๆ เกี่ยวเรื่องของการเงิน ความรัก การปรับความเข้าใจนะคะ การคืนดีนะคะ หรือว่าการคิดถึงบ้านเก่าๆ คิดถึงงานเก่าๆ หรือว่าคิดถึงพี่ๆน้องๆ ความรู้สึกดีๆอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกดีๆ จากอดีต ที่คุณที่มันฝังอยู่ในใจ ที่มันดีสำหรับคุณมากๆนะคะ เวลาที่คุณรู้สึก เอ้ย ท้อแท้เนี่ย คุณจะรู้สึกสิ่งเก่าๆ สิ่งที่มันจรรโลงกับจิตใจของคุณนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เดิม โรงเรียนเดิม บ้านนอกคอกนา สถานที่คุณอยู่แล้วมีความสุขในอดีตก็เป็นได้ หรืออาจจะนึกถึงเพื่อนในวัยเด็กคนรัก รักครั้งแรกอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยน่าจะ ได้โชคลาภ หรือกำลังรอคอยอยากให้มีปาฏิหาริย์นะคะ เกี่ยวเรื่องของโชคลาภนะคะ จากคนที่อายุน้อยนะคะ หรือว่าให้ระวังละกันว่าอาจจะท้องก็ได้นะ โชคลาภในที่นี้เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะ สัตว์สองเท้า หรือสัตว์สองเท้าในที่นี้ก็คือสัตว์สองเท้าด้วย แล้วก็สัตว์สี่เท้าด้วย เช่นได้หมูหมาแมวที่เข้ามาในบ้านที่เราแบบเฮ้ยเอ็นดูแล้วรักมันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราอยากจะได้ เอ่อ เช่นลูกนะคะ หรือว่าได้แฟนอายุน้อยกว่านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดคิดนะคะ กับคนอายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นบริวารก็คือภายใต้ถ้าเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย คือคุณน่าจะได้โชคลาภจากตรงนั้นนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะได้เนี่ย เนี่ย เนี่ย เลือกถ้าเป็นเงินนี่คือรวยหลักล้านนะคะ หรือว่าถ้าทำธุรกิจเนี่ยน่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องของน้ำเกี่ยวกับเรื่องของการแพ็กเกจเป็นถ้วยนะคะ หรือว่าการปรับความเข้าใจ การเป็นนักพูด การให้โอกาสผู้คน หรือว่าเป็นโค้ชคำพูดอะไรพวกนี้คือแบบ พูดแล้วจรรโลงจิตใจแล้วดีต่อคนทั่วประเทศเป็นน้ำไหลใสแล้วแล้วมันเหมือนกับว่าณตอนนี้เนี่ยคุณน่าจะกำลังสู้กับอะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปกลายเป็นบัวพ้นน้ำนะคะกำลังคิดอยากที่จะปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีสิ่งดีๆพยายามทำสิ่งที่มันเลวร้ายนะคะให้กลับเป็นสิ่งที่มีมีปาฏิหาริย์เพื่อที่จะให้ได้โชคลาภแสดงว่าคุณกำลังหันหน้าเข้าหาความดีนะคะตอนนี้นะคะคุณทำไมถึง พยายามถึง ทบทวนนะคะหรือว่าปฏิบัติธรรมหรือว่า เอ่อเขาเรียกว่าวิเคราะห์คิด ปลีกวิเวกโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ รอเงินก้อนหรือว่ากำลังรออ่าหรือว่าสร้างความดีบำเพ็ญเพียรรอปฏิบัติธรรมรออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับคุณกำลังค้นคว้าอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งการเงินก้อนโชคลาภมันเหมือนกับว่าคุณน่าจะตกผลึกอะไรบางอย่างว่าคุณคิดวิเคราะห์แล้วคุณน่าจะได้เงินล้านคุณน่าจะได้โชคลาภจากใครบางคนจากใครบางคนนะคะที่จะทำให้คุณรวยได้นะคะแต่คุณอาจจะยังเพราะว่าตอนนี้คุณไม่มีความสุขคุณอาจจะยังไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยนะว่าในอนาคตคุณถ้าเกิดว่าคุณผ่านอุปสรรคนี้ไปได้คุณจะรวยสิ่งนั้นเนี่ย คุณกำลังคิดอยู่ในกระบวนการคิดวิเคราะห์ แต่ยังไม่ได้เริ่มทำนะแล้วก็ยังไม่ได้พูดไม่ได้บอกใครนะคะคุณกำลังรอโอกาสรอโอกาสที่จะสู้แล้วก็จะเอาชัยชนะนั้นมาให้ได้แล้วมันจะร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็แบบครอบครัวแฮปปี้เพราะว่าการงงการเงินคือมันดีมากเลยอันนี้คือเรื่องของการเงินแล้วก็ การริเริ่มงานใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคนรักเนี่ยคุณน่าจะคิดถึงเรื่องของการกลับไปคืนดีกับคนรักเก่า คือคุณมองว่า The Empress <coughs> หรือว่าเป็นผู้ชายก็ได้นะคะคือคุณกำลังมองว่า นึกถึงคนคนหนึ่งอะค่ะที่คุณอยากจะฝากชีวิตคุณคิดว่าคนคนนี้อยู่ด้วยแล้วต้องร่ำรวยอยู่แล้วแบบเป็นเศรษฐีแน่ๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งเป็นเจ้าโปรเจกต์เป็นคนที่ ขยันแต่อาจจะมีอารมณ์ของ feel ของความเห็นแก่ตัวนะคะแต่เขาเป็นนักนักแก้ปัญหาเป็นถ้าหากว่าเป็นคนเก่งๆอ่ะถ้าหากว่าเราเทียบเป็นแบบช่างก็คือต้องเป็นวิศวะเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเป็นครูโอ้ก็ต้องเป็นระดับผอ.เลยเรียกว่าแก้ไขปัญหาได้เก่งมากๆนะคะตอนนี้นะคะคุณกำลัง คิดถึงเรื่องของเงิน กำลังคิดถึงเรื่องความรักครั้งใหญ่ๆคุณกำลังคิดแล้วก็ยังไม่ได้บอกใครแต่กำลังหาวิธีว่าจะทำยังไงฉันถึงจะได้กลับไปคืนดีกับคนคนนี้ซึ่งคุณคิดว่าฉันจะต้องแต่งงานกับคนนี้ฉันจะต้องอยู่กับคนคนนี้ เพราะอยู่กับคนคนนี้แล้วมันมันหมายถึงความรักที่มันยิ่งใหญ่ที่คุณมีให้เขาแล้วก็มันหมายถึงว่าถ้าอยู่รวมกันแล้วมันจะรวยอ่ะเนี่ยมันจะรวยเป็นล้านนะคุณเข้าใจใช่ไหมถ้าคุณคุณคิดวิเคราะห์แล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนคนนี้รวยแน่ๆรวยเป็นล้านนะคะตอนนี้กำลังหาวิธีนะคะกำลังคิดหาวิธีว่าจะต้องทำยังไงนะคะสิ่งที่จะต้องดำเนินการหนึ่ง step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สาม นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอ่าไพ่ใบเนี้ยมันมีเขาเรียกว่ามันมีการขัดแย้งกันเรื่องของคำพูดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีการแก้ไขต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะกลับไปคืนดีคุณมีความขัดแย้งนะคะอ่าแล้วก็กำลังจะส่งข้อความนะคะกำลังจะคุยกำลังจะหาวิธีสื่อสารนะคะอ๋อมันมีความขัดแย้งในที่นี้เพราะว่ามันมีคนเข้ามาในที่ทำงานก็คือคุณอาจจะไปมีความสัมพันธ์นะคะหรือว่าพบความรักนะคะในที่ทำงานซึ่งอาจจะมีเซ็กกันด้วยนะคะมีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะนี่เนี่ยเป็นความผูกพันซึ่งเป็นวิบากกรรมคนคนนี้เป็นคู่กรรมของคุณนะคะแต่คุณคิดว่าคนนี้คือคู่แท้ของคุณไงคุณอยากไปคืนดีกับเขานะคุณอยากไปคืนดีกับเขาแต่ทีนี้มันมีคนคนนึงอ่ะที่มากั้นกลางตรงเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ของคุณเป็นคู่วิบากกรรมของคุณแล้วแล้วเขาก็ต้องการความชัดเจนว่าจะเอายังไงจะกลับไปคืนดีกับคนเก่าหรอหรือยังไงแล้วฉันคือยังไงนี่เลยนะคะสิ่งที่คุณจะได้เจอก็คือเป็นความลำบากเป็นนี่ไงสิ่งที่คุณไม่ได้พูดคุณอยากกลับไปหาคนเก่าใจจะขาดแล้วคิดถึงเขาจังเลยเฝ้ารอแต่เหมือน มันเหมือนกับว่า มันมีอุปสรรคอะจะกลับไปอะมันเหมือนกับมีคนรอฟันคุณอยู่ โธ่ ชาวราศีเมษ แล้วคุณจะแก้ไขยังไงอืมคุณจะแก้ไขยังไง ที่แน่ๆเนี่ยมันเป็นเกี่ยวถ้าเป็นมฤตยูนะคะถ้าเกิดจะให้อุ้มบอกอะก็คือมันจะเป็นในเรื่องของคนรักเก่าอะค่ะมันวนเวียนเข้ามาในหัวของคุณทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันมีความทุกข์อะอืมแล้วก็อยากกลับไปหาเขานั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ได้รับผลกระทบ อนาคตมันบ่งบอกว่า มันต้องเดินหน้าต่อไปอ่ะ มันต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่ามันจบแล้วมันจบแล้วค่ะมันจบมันจบถึงแม้ว่าคุณคิดว่าอยู่กับคนนี้มีความสุขอยู่กับคนนี้ต้องรวยเป็นล้านแน่ๆคุณเฝ้ารอคุณคิดว่าอยู่กับคนนี้ต้องมีความรักที่เต็มเปี่ยมแต่คุณเดินออกมาแล้วอะคุณมาสร้างความสัมพันธ์คุณไปมีเซ็กกับคนในที่ทำงานสานสัมพันธ์แล้วเขามีความมั่นคงกับคุณแล้วเขาต้องการความชัดเจนด้วยเขาดุด้วยเขาไม่ยอมด้วยนะมันเลยทำให้คุณที่ว่าการสู้ต่อเนี่ยคืออันนี้คือการย้อนกลับไปหาคนเก่าแล้วสู้ต่อนะคะการย้อนกลับไปหาคนเก่าแล้วสู้ต่อมันต้องต่อสู้กับอะไรเยอะแยะมากมายนะคะฝ่าดง พายุนะคะเมฆหมอกลมฝนกระหน่ำแต่ถ้าหากว่าคุณหันหลังกลับไม่ย้อนกลับไปที่คนเก่านั่นหมายความว่าการย้อนกลับไปที่เก่าไม่ได้เพราะว่ามัน The Death มันจบแล้วสังคมเดิมๆเนี่ยคุณเดินออกมาจากสังคมเดิมพ่อแม่ลูกพื้นที่เดิมสังคมเดิมๆคือคุณไม่อยู่แล้วเขาล้มตายแล้วในระนาดคุณอยู่ในพื้นที่นี้มานานแล้วค่ะคุณต้องออกมาถึงแม้ว่าใจคุณจะอยู่ที่นั่นคุณดูสิร่างกายคุณออกมาเหลือแต่ตัวที่แบบเหลือแต่เป็นเป็นหุ่นกระดูกอ่ะคือตายออกมาเหลือแต่ร่างที่ไร้วิญญาณเดินออกมาเถอะค่ะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งการกลับไปมันลำบากเพราะว่าคนคนนี้ดุมากแล้วอยู่ในที่ทำงานแล้วมีเซ็กมีความผูกพันนะคะแล้วเขามีความมั่นคงกับคุณอยู่ในที่ทำงานเดียวกันมันยากนะถ้าเขาประจานเขาไม่ยอมเขาฟ้องนายเป็นวิบากกรรมของคุณเลยนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่หนักใจสำหรับชาวราศีเมษนะคะตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านถ้าตรงก็คอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นการดูดวงโดยรวมแล้วก็ดวงของแต่ละคนทำไมถึงไม่เหมือนกันหรือว่าบางคนตรงไม่ตรงเพราะว่าคุณมีวันอาทิตย์จันทร์อังคารเป็นตัวหนุนทำให้ดวงดีขึ้นหรือดวงเลวลงและคุณมีปีชวดฉลูขาลเถาะหนุนคุณให้ดวงดีขึ้นและมีปีชวดฉลูขาลเถาะ กดต่ำให้ดวงคุณแย่ลงมันเลยทำให้การดูดวงในแต่ละครั้ง ตรงบ้างไม่ตรงบ้างโอเคนะยังไงก็ฝากกด subscribe นะคะติดตามเป็นกำลังใจให้แก่กันวันนี้อุ้มขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ